สวัสดีครับวันนี้มาดูงานซ่อมสเกลไซส์ 450 สำเร็จรูปนะครับเป็นของ Flywing นะครับก็เป็นงานล็อตแรกๆเลยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ผมก็เลยจับอัปเกรดครับหางเนี่ยเป็นมอเตอร์ของ Flywing 450 V3 แล้วก็เอาใบพัดใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็ใช้ใบ main หลักอะ ยาวขึ้นเป็น360มิล ก็มาดูอาการบินกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายไปพร้อมผมเลยวันนี้ผมถ่ายคนเดียวนะครับก็จะขึ้นคนเดียว แล้วก็ไปพร้อมกันเลยดูสิ ให้แสดงให้เห็นว่ามันบินง่ายนะครับโอเคเรานั่งอย่างนี้เลยครับผมนั่งอยู่นี่ เราจับ GPS ทางสติ๊ก ปล่อยไว้ตรงกลางกดรันครับ รอรอบขึ้น อันนี้ผมถ่ายคนเดียวนะครับเลยค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ว่า เราจะได้โชว์ให้พี่ๆเห็นเลยว่า มันบินง่าย โอเค พอรอบมาสุดเลื่อนติ๊กขึ้นหนึ่งขีดปึ๊บ มันลอยขึ้นเห็นไหมฮะหยุดสั่งหยุดหยุดเลย โอเคมันลอยเข้ามาใกล้ๆผมไปเรื่อยละ ออกไปก่อน วิทยุอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะเสียงใบหางเนี่ย ชัดเจนว่ามันน้อยลง ซูมไปดูอาการนิ่งนิ่งกว่าเดิมมากๆวิทยุอยู่นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวทดสอบบิน อัตโนมัติเป็นวงกลมแล้วกันเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวบินไม่ได้ ครับไปเลย วิทยุอยู่นี่นะครับฮะ หลังจากที่อัปเกรดมานะครับ อาการค่อนข้างจะเสถียรมากแล้วก็ใบพัดเนี่ย หางเนี่ยไม่มีเสียงกวนใจและเสียงน้อยมากๆซึ่งถ้าคนมีในตัวนี้อยู่ในมือเนี่ยผมว่าเอามาอัปเกรดเถอะครับ ค่อนข้างจะทำให้แบบว่ามัน เสียงไม่น่ารำคาญนะเนาะโอเค เดี๋ยวสั่งหยุดครับ หยุดปึ๊บ โอเคเดี๋ยวโชว์อันนี้ให้ดูว่า มันเสถียรแค่ไหน ผมซูมออกก่อน เดี๋ยววิทยุนะครับ เดินหน้า ปั๊บปล่อย นะครับ โคตรนิ่ง เสถียรมากปล่อยบินได้ตั้ง15นาที15 20ดูนะ บินได้เยอะมากๆปล่อย หมุนหาง โคตรนิ่งครับให้ติ๊กแรงๆได้ครับ อัปเกรดมาแล้วแบบนิ่งมาก โอเคประมาณนี้ครับ ก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูสำหรับตัวเจ้า Bell206 Flywing 450 นะครับเป็นรุ่นแรกอัปเกรดหางเอามอเตอร์ของ V3 มาใส่สมบูรณ์มากๆใบพัดดูฮะค่อนข้างนิ่งเหมือนฮอจริงโคตรๆเลย นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ